ว้นแล้วเราไม่เจอใครเลยเราใจหายนะเธอ เอาว่ะไม่รู้ว่าฉันเป็นใครไม่เป็นฉันเป็น <laughs> ไอ้น้องนั่นหัวเราะกากเลย พี่รู้ไอ้มัดรวมเนี่ยพี่ใช้ประจำเพราะพี่ขี้เกียจพิมพ์ พี่พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกที่พี่ไม่พิมพ์อะ <coughs> รวมเลย โอ้ยเมื่อกี้ไปบ้านนู้น ลุงสองเล่โอ้ยชะตาลายเวียนหัว อืม <laughs> แม่แกไม่มาเชีย ทำไมลุงสองเล่ไม่มาวะ <laughs> ขำ เจ้าบ้านตกใจมากอะ นิ้วมันอ่อนล้าพี่นิ้วนิ้วอะตอนเย็นพี่จะไม่ค่อยพิมพ์จะดูเฉยๆแต่สายตาพี่จะไปอะตอนเย็นเนี่ยพอมาอ่านคอมเมนต์พี่อ่านไม่ค่อยได้ตอนเย็นนะรู้สึกว่าปวดตาไปหมดเลย ตั้งแต่ตีห้าหัวรุ่งตั้งแต่หัวรุ่ง ยันนี่กี่โมงนะสี่โมงเราไม่ได้พักสายตาเลยอะเธอ ไม่ได้งีบเลยอะไม่ได้พักสายตาเลย จ้องแต่หน้าจอเอาบางทีพวกที่ไปนั้นพวกเธอพวกยายเล่มพวกเนี้ย ก็ไม่ได้ทิ้งหน้าจอนะ ก็ดูนู่นดูนี่ดูนั่นเจ้ารูด เอาเอายายเล่มรูดตรงร่างแล้วก็เจ้าดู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  เราไม่ได้พักหน้าจอพักสายตากันเลยอะ น้องโบว่าสวัสดีค่ะสะพายนาน น้องนอนนั่นไม่ต้องพิมพ์ เอาคุณ ช้างประสบว่า <laughs> ไม่ต้องพิมพ์ <laughs> ทำไงอะจ๊ะ อ่านนะวะใช้เสียงพิมพ์อะ ใช้เสียงพิมพ์ก็ได้แต่ของฉันน่ะมันเพี้ยน ฉันฉันออกคำนี้ไปตัวนู้นเราแก้กันเหนื่อย แรงกว่าพิมพ์ไปอีก <laughs> ไม่นี่นี่พวกนี้หยุดเออนี่สวัสดีค่ะคุณเขาไกล วันนี้มากี่ร่างอะคะ มาให้น้องสากี่ร่างวันนี้ <laughs> พี่เขาไกลว่าสวัสดีครับคุณสาจ้าสวัสดีค่ะคุณพี่เขาไกล สวัสดีครับคุณช้างพันสุขนาดก็ยิ้มยิ้ม <laughs> ไม่ต้องพิมพ์เพราะมันเหนื่อยแล้วไงมันเหนื่อยมันล้าไปหมดแล้วอ่ะเราเราปล้ำกันตั้งแต่เช้าอ่ะ วิ่งเที่ยวแว้นกันตั้งแต่เมื่อเช้าอ่ะคิดดูว่าขนาดไหนอ่ะพอเย็นๆแล้วมันล้าเลยเนี่ยฉันเริ่มล้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันฉันลงจากไลฟ์นะฉันต้องพักสัก ต้องพักโทรศัพท์สักชั่วโมงอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ พี่บัวสวัสดีค่ะ น้องน่าว่าพี่บัว อ๋อ น้องนี้ชื่อบัวใช่ไหม อ๋อ พี่เรียกแกน้องโบ น้องโบ น่ารักพี่ช้างรักรักรักค่ะ ยายแรกว่าสวัสดีจ้าสา เขาไกลก็หัวใจบวกบวกมาค่ะ ช้างคนสุขก็สวัสดีค่ะคุณเขาไกล น้องน่าว่าพี่ช้างรัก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 น้องน่าว่าพี่เขาไกลสวัสดีค่ะ ฉันต้องอ่านสุดแขนนะเธอ <laughs> เขาไกลฉันเนี่ยสวัสดีครับคุณสบายน่าน ยายเล่มก็ว่าน้องน่าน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  พวกเราแค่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 ทักกันเฉยๆก็พอ ประหยัดมือบ้างไม่ต้องพิมพ์มากเมื่อย <laughs> เจอทั้งวันอยู่แล้ว <laughs> แค่เห็นสติกเกอร์ก็แค่แค่เห็นหน้าไอ้นี่ไอ้โปรไฟล์ก็รู้แล้วว่าใคร พิมพ์ตัวย่อก็ได้นะเธอประหยัด <laughs> เพราะว่ามันมันล้าแล้ว ใครที่ผ่านแล้วก็ถือว่าผ่านไปนะ เหมือนยกภูเขาออกจากออกแต่พวกพวกเรานี่ยังไม่ผ่านนี่ โอ้ยยังสู้กันตาเขียวตาดำอยู่นี่ โทรศัพท์ก็ทำท่าจะพังไม่พังแลอยู่นี่แต่ของฉันน่ะตอนนั้นน่ะตัวหนังสือเป็นพืชหมดเลย ฉันแก้ทีจะแก้ได้ไหม ไม่ใช่แก้แก้พังไปแล้วนะ